ส่วนคนนี้ก็แซ่บไม่เบาเลยเหมือนกันค่ะ แม่
แม่
แม่ ลูกสองแล้ว
อ่ะ
แล้วแม่ห่างหายไปนาน แม่กลับมาแม่ทวงบัลลังก์เลยจ้า เรียกเสียงฮือฮาไม่ใช่น้อยเลยจริงๆสำหรับกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะคะ
เออ
comeback ค่ะ ทวงบัลลังก์สาวแซ่บแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าลูกจะสองแล้ว แต่ว่าซูเปอร์สตาร์คุณแม่ลูกสองคนนี้ดูสิคะ
อืมไม่
ยอมไม่ได้ ยอมได้ที่ไหนกัน
บ่ยั่นบ่ยั่น
อายุ สามสิบสาม แต่สวยแซ่บเลยนะคะ ต้องบอกว่าล่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้ปล่อยช็อตเด็ด จากงานถ่ายแฟชั่นกางเกงยีนส์ค่ะ ออกมาโกยยอดไลค์ผ่านอินสตาแกรมกันนะคะ เพราะว่างานนี้ไม่เพียงแต่กุ๊บกิ๊บเนี่ยจะโชว์ทักษะนางแบบโพสท่าคือทุกท่วงท่าเป๊ะจริงๆ และมืออาชีพมากๆ ถึงแม้ว่าจะห่างเหินเพื่อไปเลี้ยงลูกอยู่หลายปีนะคะ แต่แม่กลับมาก็ยังมีความเป็นมืออาชีพสุดๆ
อืม
อยู่เหมือนเดิม จนพวกเรานั้นโอ้โหกดไลค์กันให้แทบไม่ทันเลยนะคะ ไม่ใช่แค่โพสท่าเป๊ะเท่านั้นค่ะ แต่เจ้าตัวยังสร้างความฮือฮาครั้งใหญ่ด้วยการลงทุนเปิดโหมดเซ็กซี่แบบเต็มขั้นเลยทีเดียวนะคะ ด้วยการ
อืม
เปลือยท่อนบน แล้วก็อวดสรีระสวยๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
คือ หุ่นก็ดีแล้วผิวก็เนียนมากๆด้วยนะคะ
อืม
ให้เรานั้นได้ส่องกันซูมกันแบบเต็มตาแบบนี้ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าสวยมากจริงๆ จนถึงขนาดที่คุณสามีอย่างคุณบี้เนี่ยค่ะ อดใจไม่ไหวต้องเข้ามาสาดคอมเมนต์สัญลักษณ์อีโมจิรูปไฟ เพราะว่าความฮอตของแม่นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าฮอตเกินต้านจริงๆ ศรีภรรยาของคุณบี้ทัศภาคอืมเลิศมากเนี่ยค่ะข้อความที่คุณบี้
อืม ครอบครัวเนี้ย สุดๆเลยนะ ไฟไปเลย
เข้ามาคอมเมนต์
มีแต่คนมาเม้นเม้นไฟเพราะว่าคือแค่นี้ก็ดูแบบเซ็กซี่แล้วเพราะจาก
อืม
inner ของนางเวลานะห่างหายไปนานกับภาพภาพลักษณ์หรือว่าลุคแบบนี้แซ่บๆนะคะครอบครัวเนี้ยต้องให้ใจให้กำลังใจเขานะช่วงนั้นที่เอ่อคุณบี้ต้องต้องไปอยู่ที่นู่น
อืม เดินทางเนาะ
แล้วต้องไปอยู่ที่นู่นเลยหลายๆเดือน
ยาวนานนะ เราเลี้ยง
ครึ่งปีอ่ะ
กุ๊บกิ๊บอะเลี้ยงลูกคนเดียวอะสตรอง่มากอะ
ใช เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเอ้ยเวลาแบบที่คลอดลูกมีลูกแรกๆจะเป็นอะไรนะมาม่า มาม่า boomer เหรอเออนั่นแหละก็จะมีแบบเครียดหรือว่ามันฮอร์โมนเพศหญิงอะนะคุณผู้ชมมันก็จะมีความแบบ
มันอื ม อืม
จะเริ่มท้อถอยมากขึ้นเศร้าง่ายมาก
มันจะวิตกกังวลลูกเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ฉันจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงอะไรแบบเนี้ยอืม
เออ ใช่มันจะเป็นเรื่องนู้นนี้ เออเออเรื่องอื่นๆอีกเนี่ยแล้วยิ่งสามีไปอยู่ต่างแดนนานๆเนี่ยโหสุดยอดมากแล้วครอบครัวนี้ไม่เขาไม่มีการแบบรั้งกันเพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นการพัฒนาหรือว่าการก้าวหน้าของสามีใช
เขาสนับสนุนกันมากเขาสนับส่นุนกันมากจริงๆ คู่นี้เนี่ย
อืม
ให้ใจเลยจริงๆอะค่ะ คือในช่วงเวลาที่ภรรยายากลำบากมากจริงๆ อย่างที่น้องฝันบอกว่าเลี้ยงลูกอะมันก็เหนื่อยมากนะ เพราะว่าคนโตก็โอ้โห
กำลังดื้อเลยเออ
ยังต่อแตะต่อแตะกำลังดื้อกำลังซน คนเล็กก็ต้องประคบประหงมดูแล คือมันเหนื่อยมันยากลำบากมากจริงๆ
จิตวิทยาสูงด้วยอืม
โอ้ ในขณะเดียวกันก็ต้อง เป็นห่วงเนอะสามีก็ไปอยู่แบบ
ไกลชะ
ไกลอย่างนั้นอะไรแบบเนี้ยอืม
นะห่างกันไปหาก็ไม่ได้แล้วช่วงนั้นโควิดด้วยนะคะแต่ว่าเพื่อความก้าวหน้าของสามีเขายอมเขาให้ไปเลยไม่ต้องมาห่วงทางนี้เต็มที่แหมนับถือใจแม่จริงๆเลยนะคะ
อืม
เออ